ข่าวแรกด้วยเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในปีนี้เหมือนกันนะฮะกับคุณแอฟ ทักษอรนะฮะบอกว่าตอนนี้เกิดอุบัติเหตุตกน้ำเปียกปอนไปหมดพูดแค่นี้ก็ยังน่ากลัวแล้วไปชมภาพจะน่ากลัวกว่าครับ สวมชุดย้อนยุคสาวหวานหน้าถนอมแต่งานนี้นางเอกแอฟ ทักษอรครับดันต้องเจอฉากตกเรือและจมน้ำในละครวนิดานะฮะเดินไปนั่งเรือเล่นเก็บดอกบัวสวยงามเหมือนภาพในฝันก่อนจะเจอเบรกกระทันหันเมื่อเรือรั่วน้ำเข้าจนล่มอีกต่างหากนะฮะอย่างที่เห็นนี่ครับสาววนิดาเนี่ยเลยจมลงก้นบึงบัวแต่งานนี้สาวแอฟใจกล้าไม่มีกลัวครับเพราะว่ายน้ำเป็น stroke สี่คูณร้อยตลอดเวลาและตั้งใจแสดงอย่างดีที่สุดนะฮะซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นภาพที่ช่วงจมน้ำแต่ได้รับความช่วยเหลือขึ้นมานะฮะขึ้นมาบนบกสาวแอฟดูเบาบางสุดๆนะครับรับรองเรียกคะแนนสงสารจากหนุ่มๆได้ทั้งเมืองครับ
ใส่ชุดว่ายน้ำคงไม่ยากขนาดนี้ค่ะ
นี่
นี่ใส่ชุดกระโปรงสุ่ม สุ่มอีกสองตัวนะคะ รวมกระโปรงเข้าไปด้วยก็หนักมาก แล้วน้ำก็เหม็น <laughs> แล้วดินก็หยุ่ยๆแล้วก็มีหอยด้วย
สอบถามไปแล้วว่า น้ำไม่ลึกครับไม่ลึกยังพอยืนถึงครับตามสไตล์ครับ นางเอกตกน้ำ คว้าขึ้นมาปุ๊บ นางเอก หายใจไม่ออกหมดสติยังไงต่อ <laughs> นั่นแหละครับใช้เวลาอีกพอสมควรครับในสำหรับฉากนี้นะครับแต่ผมคิดว่า น่าจะสวยงามครับ รอชมกันนะครับสำหรับในฉากนี้ครับ
อุ้ยมีหอยด้วยนะฮะน่ารักนะครับแบบใส
หอยด้วยแล้วพระเอกต้องไปช่วยนางเอกจมน้ำแหมแล้วสุ่มกี่ชั้นคงหนักน่าดู
ๆนี่คือคุณแอฟทักษอรใช้มาสคาร่าแบบ
ค่ะ
waterproof นะฮะถ้าเป็นคุณแหวนนี่ลงไปจะเป็นยังไงครับ
ขนตาปลอมฉันก็หลุดหมดนะสิพระเอกเห็นแล้ววิ่งหนีไปเลยน่ากลัวมากเลยนะคะ
นั่นคือวนิดานะฮะฝากติดตามด้วยถ้ามีเบื้องหลังเมื่อไหร่เนี่ยพวกเราจะเอาภาพฮาๆสนุกๆให้ชมอย่างแน่นอนครับ
อือหือ ใช่แล้วค่ะ
เป็นธรรมเนียมส่งท้ายปี ที พี พี นักข่าวโดยสมาคมนักข่าวบันเทิงจะหยิกแกงเหย่าตั้งฉายาให้สิบดาราที่อยู่ในกระแสมากที่สุดงานนี้ใครจะยิ้มใครจะสะดุ้งลองฟังกันดูค่ะเพราะก่อวีรกรรมจนเป็นประเด็นสังคมหลายเรื่องนาธานโอมาเลยถูกตราหน้าเฮ้ยยกย่องให้เป็นดาราลับลวงแหล ใครๆก็ติดภาพลักษณ์ว่าเป็นภาพพับไว้เมื่อลุกขึ้นมาเปิดเผยเรื่องราวความรักกับไฮโซหนุ่มผิดกับครั้งที่เคยคบหากับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แอฟ ทักษอรเลยได้ฉายาแบ๊วตีนปลาย ฟากนางเอกอินเตอร์อินเตอร์ปูไปรยาขยันมีภาพหลุดจูจุ๊บกับหนุ่มๆมาให้คนไทยได้ฮือฮาพี่ๆเลยกรุณาตั้งฉายาให้ว่าอีหนูจูบสถาน ส่วนหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำยังฮอตคงเส้นคงวาแถมได้รับการโหวตจากสาวแท้สาวเทียมทั้งในและนอกวงการว่าอยากออกเดทด้วยมากที่สุดปีนี้เลยได้วลีติดตัวว่าลำมหาเสน่ห์ พฤติกรรมเรื่องรักเกินวัยเกินงามจะมีภาพหลุดมาโพสต์ขึ้นหน้าหนึ่งและอินเทอร์เน็ตบ่อยครั้งมดณปภัสเลยมีชื่อเล่นใหม่แบบไม่ค่อย happy ว่ามดคันจัง โดนขุดคุยว่าไม่โสดสิ่งนอกจากจะส่งผลให้เรื่องรักและเรื่องงานสะดุดแล้วส่งท้ายปลายปีการ์ตูนอินทิรายังต้องจำใจรับฉายาไม้วัยทีนไปครองโถเศร้าจริงๆค่ะ เพราะการตัดสินใจสุดกระทันหันหอบลูกรักหนีข่าวเช้าไปอยู่แดนไกลไม้สาวพราวเสน่ห์แอนซิเลียมเลยได้ตำแหน่งใหม่เป็นไม้ลี้ภัย แสดงความหวีดหวานไม่เกรงใจสาธารณชนคู่วิวาห์ส่งท้ายปีป๊อปปติญญาและปีใหม่สมนรัตน์เลยได้ฉายาสมฐานะว่าฉิงฝั่งเพชร สวยเซ็กซี่วัฒนศิลป์เป็นเลิศแถมล่าสุดยังมีแฟนเป็นถึงด็อกเตอร์นางเอกแถวหน้าพลอยเชอร์มานเลยได้รับการยกย่องให้เป็นนางเอกร้อยเล่มเกวียน ปิดท้ายกันที่นักปั้นมือทองเอสุภชัยที่ฝีมือยอดฝีปากเยี่ยม กล่อมให้เด็กดังๆจากสังกัดคนอื่นมาอยู่ในสังกัดตัวเองได้เนียนๆเลยถูกชูให้เป็นนักฉกไร้ยางอายค่ะ